อืมอืมอิตากาบาซาอิตากาลุนยา อิกาบาซาอิตากาลุนยา
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ แอดไลน์จูนบิโก
สวัสดีทุกคนพบกับผมครับ Kaling วันนี้เรามาเปิดแพ็คอีกแล้วนะครับเป็นรอบที่สองของ ไอ ดี คนดูนี่น้องเขามีงบมาให้ หนึ่งหมื่นสองพัน ทอง หนึ่งหมื่นสองพัน ทองนะก็ขอบคุณน้องอั๋นมากนะที่ส่ง ไอ ดี มาให้เปิดนะใครที่ยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านะที่เปิดไปของ ไอ ดี น้องแม็กนะไปดูกันได้นะก่อนที่จะไปเปิดนะบอกไว้ก่อนนะ ไอ ดี น้องแม็กอ่ะหลังจากตัดจัดตัดจบคลิปไปอ่ะน้องเขาให้ไปเปิดพาตินี่ต่อ เก้าร้อย ทองแสงสีดำมาได้อีริคันโตน่ากับพาตินี่ ซึ่งน้องอันบอก วันเกิดนะพี่ขอดีๆเอ้ยน้องเขาบอกวันเกิดด้วยกดดันกูด้วยทีนี้จัดไปครับ happy birthday น้องชายเดี๋ยวขอดูทีมน้องเขาก่อนขอดูทีมน้องเขาก่อน ขาดกองหลังพอดีเลย สวยแล้วเอ็งเลือกไว้ใจถูกคนแล้ว เดี๋ยวพี่ขอเปิดเสียงด้วยมันจะได้ยินเสียง มา เอ็งไว้ใจถูกคนแล้ว เอ็งอยากได้ตัวอะไรตัวเดียวคือพอเลยไหมหรือเอาหมด ตัวเดียวเลยไหมหรือว่าเอาหมดถามเจ้าของ ไอ ดี ก่อนถ้าสมมุติเคียรินี่ออกเอาคานาวาโร่ต่อไหม จัดไฮไลท์เสริมหน่อย โอ้โหดูหมดตู้มีให้เห็นเอาหมดหรือยัง เอาหมดหรือยังคือยังไงน้องชาย เอาหมดเลยครับจัดไปน้องชายน้องเขาบอกเอาหมดเลย ลั่นไปให้เด็กมันดู คำนี้มีสิทธิ์หมดหมอตู้ไม่มีครับน้อง ไปเลยเก้าร้อยทอแรกแบบไม่ต้องลำ อุ้ยแสงแสงเป็นใจอันนี้แสงเป็นใจ รอบต่อไปมาแล้วอันนี้คือแสงหลอกเขาเรียกว่าแสงเหนือ แสงเหนือหลอกอันนี้คือแสงเหนือหลอกน้อง แสงเหนือหลอก <laughs> ขายขายก่อนขายก่อน แสงเหนือหลอกขายก่อน มันเป็นสูตรเว้ย อันนี้หลอกตัวเองไม่ใช่น้องไม่ได้หลอกตัวเองครับ แสงเหนือหลอก ลั่นลั่น ลั่นลั่น คานาวาโลเคียรินี่ ไม่พอเติมให้เว้ย กูอยู่กับเสียปะเนี่ยน้อง พออยู่แล้วครับไม่ต้องถึงขั้นไม่พอ ลั่นไปให้เด็กมันดู กำลังใจล้นหลาม มีบอลลูนมีเขียวมาแล้วไฮไลท์มาละสองไฮไลท์มาแล้วสองอันนี้ถือว่าประเดิมได้ดี ต่อไปแสงสีดำน้อง ต่อไปแสงสีดำ อุ้ยไฮไลท์มาสามต่อไปแสงสีดำน้อง เอ็งดีใจอุ๊ยเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยมึงมาแต่ละตัวคือใกล้ epic ทั้งนั้นเลย แสงสีดำมีให้เห็น แสงสีดำมีให้เห็น แสงสีดำมีให้เห็นน้อง ขอใจรัวๆขอใจรัวๆ ชัดเลยเกลือจัดไม่ดูเมื่อเช้ากูเลยมือตอนกูมือทอง กดแบบหันหลังกดโนลุกกด กูว่าไม่ใช่แล้ว กูว่าเริ่มมีลางแล้ว เฮ้ยมันวันเกิดน้องเขานะเว้ยโคโคเลยเอามา เฮ้ยโคโคโคเลยเอามาโค กูว่าต้องแพ็คด้านนอกว่ะ เอางี้เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยคอมเมนต์มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจหน่อย kalingk หล่อเรียกสูตร kalingk หล่อ kalingk หล่อพิมพ์มา kalingk หล่อพิมพ์มา kalingk หล่อ ขอเป็นกำลังใจหน่อยพิมพ์มาคอมเมนต์รัวๆแล้ว kalingk หล่อ kalingk หล่อ kalingk หล่อ มา เฮ้อ โอ้ไม่มีกำลังใจเลยอ่ะไม่มีกำลังใจเลยไม่มีกำลังใจเลยเว้ย น้อง จัด kalingk หลอกตัวเองน้อง จัดไป เฮ้ย กูว่าไม่ใช่แหละ กูว่าไม่ใช่แหละ เฮ้ย เฮ้ย สามสามสามต้องมาแล้ว สูตรโบราณโบราณ สูตรโบราณโบราณสามสามสาม สูตรโบราณโบราณ โอ้เธอหวานเจี๊ยบน้อง ไม่มีครับ เฮ้ยมันต้องโผล่แล้วนะมันต้องโผล่แล้ว มันต้องโผล่แล้วตอนเนี้ย มันต้องโผล่แล้วเพื่อน เพื่อนมึงไม่โผล่เลยเพื่อน หุ้ย ลิซามา ลิซามาหนึ่งแล้วมาหนึ่ง มาหนึ่ง มาหนึ่งลิซามาอย่างนี้ทรงเหมานะ มาหนึ่งเฉย เฮ้ย มาหนึ่งมาหนึ่งอูกับไฮไลท์อีกสอง นักล่าไฮไลท์ มึงเคียรินี่มึงอยากโดนซัวเรสกัดไหม กูเป็นซัวเรสนะค่ะค่ะวันเนี้ย เอางี้ดีกว่า พี่จะเอาเป็นสูตร kalingk ตัวใหญ่ บังนักเตะเลย เป็นสูตร kalingk เอาความหล่อบังนักเตะ แสงสถิตอยู่ในตัวข้า จง กำเนิด แสงออกมา นะโม นะโมพุทธา เหมาไม่มี เหมาไม่มา แสงจงมา เพรียง โอ้โหเฮียไม่มีแสงสีดำอะไรเลยมีเขียวๆมาว่ะน้องๆ เซ็งว่ะ กู เกลือจัดน้องน้องน้องมาแล้วตัวหนึ่งบอกเกลือจัด น้องมันเพิ่งผ่านยังไม่ถึงครึ่งทางบอกเกลือจัด อีกสองทีถึงครึ่งทาง เก็บทองไว้ให้น้องเขาหน่อยเว้ยเก็บทองไว้ให้น้องหน่อยเขาน้องหน่อยเขาคิง ลั่นให้เด็กมันหน่อยเว้ยคิง ลั่นให้เด็กมันแสงสีดำมา โผล่ไป โผล่ไป เอ้ยเอ้ามึงแสงหลอกเหรอ โอ้ โคแม่งหลอกกู เดี๋ยวนี้มือทองเหรอโอ้โห ช่วงเช้ามือทองช่วงเย็นมือขี้ว่ะ โดนจับขาหลอกว่ะ ขอไปเปิดเปิดฮาคีแล้ว พี่ขอเปิดฮาคีราชัน ซูดูรู ซูเลกา บาซา อิกาบาซาเอเตกาลุนยา อิกาบาซาเอเตกาลุนยา อิกาบาซา เอเตกาลุนยาคณาวโลจงมา บาซ่ามีให้เห็นเข้าเส้นจัด น้องเอาเรื่อง บาซ่ามาแล้วเรียกมาดริด เรียกมา ให้หมด ฮึมฮึมอิตากาบาซาอิตากาลุนยา อิกาบาซาอิตากาลุนยาเป็นไง เป็นไง มาแล้วหนึ่ง สูตรบาซ่าสูตรบาซ่าเว้ย สูตรบาซ่า เหลืออีกหนึ่ง อิกาบาซาอิตากาลุนยา บอกแล้วของพี่ก็ออกเหมือนกันเลยว่ะ เนี่ยออกออกคล้ายๆกันเลยแต่ของพี่เป็นคานาวาโร่เจ้าของไอดีว่าไงน้องเองพอแค่นี้ถือว่าโอเคนะสำหรับพี่อ่ะ ถ้าพอแค่นี้ก็คุ้มอ่ะสำหรับพี่อ่ะ เอาห้าพันทองไปจัดแพ็คนี้ไหมพาตินี่อ่ะ เนี่ยได้กองกลางด้วยต่อต่อ ไม่เองจะเอาหลังเดสทอยสองตัวไปยืนคู่กันหรอ เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยหลังเดสทอยมันยืนคู่กันมันเล่นลำบากนะอุ้ยแต่เองมีพาตินี่แล้วนี่ว่ะ โอเคโอเคมีพามีมีแล้วครับอุ้ย ต่อจัดไป รอบนี้บาซ่า ต้องมา อิตากาบาซ่า อิตากาลุนยา เหลือคานาวาโลตัวท้ายด้วยกูว่าลางไม่ค่อยดีเลยว่ะ ลางไม่ค่อยดีเลยว่ะ มาเพียง เดี๋ยวเราเราเปิดแบบเงียบๆดีกว่า เสื่อมละเสื้อบาซ่าเสื่อมละเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวเลย บาซ่าเสื่อมละ เขียวจี เขียวจีมณีเด็ดบาซ่า เอาเสื้อเขียวจีมณีเด็ดบาซ่ามา ลั่น อิตาบาซ่าอิตากาลุนยา มา ลั่น อาร์เจนตินา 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 messi โนหนึ่ง messi โนหนึ่ง มา จบจบ จบจบ ไม่ต้องลุ้นแล้วมาแล้วน้อง เฮ้ย กูว่าไม่ใช่แล้วว่า ไม่ใช่แล้วว่ะน้อง สี่สิบตัวท้าย สี่สิบตัวท้ายฝากติดตามหน่อยใครยังไม่ติดตาม สี่สิบตัวท้ายมาน้องไอ้เหี้ยวันเกิดน้องเขากำหมัดแล้ว น้อง เฮ้ยดีดีดี เหี้ยผิดหวังว่ะ กูทำตัวให้น้องเขาผิดหวังว่ะ โอเค โอเคน้องชายโอเค โอเค เออ มึงกูเกือบแล้วกูกดดันมากเลยไอ้เหี้ยเออ ไอ้เหี้ยหมดท้องพอดีท้องหมดพอดี เออ ท้องหมดพอดีหมดแบบหมดเลยอ่ะ โอ้ไอดีนี้เลือกมือทองไม่ได้ว่ะ คนเปิดโคตรท้อท้อดิ ตอนเช้าฟอร์มโคตรดีตอนเย็นเกลี้ยงตับโอเคทุกคนประมาณนี้นะคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ครับผม